เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าครั้งหนึ่งรัฐฉานเคยมีราชินีหรือมหาเทวีเป็นคนยุโรปจากประเทศออสเตรีย อิงเก สาวยุโรปผู้เป็นมหาเทวีของเจ้าฟ้าแห่งรัฐฉาน นี่คือชีวิตที่เหลือเชื่อ หญิงสาวจากยุโรปคนหนึ่ง ที่ได้เป็นเจ้าหญิงณดินแดนอีกซีกโลก และต้องพบกับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส จากภัยทางการเมือง คลิปนี้เฮือนสตอรี่จะมาเล่าเรื่องราวของมหาเทวีสุจันทรี สาวยุโรปผู้เป็นมหาเทวีของเจ้าฟ้าแห่งรัฐฉาน คลิปนี้ทางเฮือนสตอรี่ไม่ได้ผลิตมาเพื่อความแตกแยกระหว่างชาติพันธุ์แต่อย่างใดเพียงแต่ตีแผ่เรื่องราวตามประวัติศาสตร์ ผิดพลาดประการใดทางเฮือนสตอรี่กราบขออภัยมาณที่นี้ มหาเทวีสุจันทรีเดิมชื่อว่าอิงเกเอเบอร์ฮาร์ดเกิดในปีคศ 1932 เป็นชาวออสเตรีย ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองออสเตรียในขณะนั้นถูกยึดครองโดยนาซีเยอรมัน แม่ของเธอถูกทหารจับกุมตัวอยู่หลายครั้ง ด้วยเหตุนี้เมื่ออิงเกโตขึ้น จึงตัดสินใจที่จะออกไปศึกษาต่อในต่างประเทศ และได้รับทุนฟุลไบรท์ไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในปีคศ 1951 ระหว่างที่เธอศึกษาอยู่ในวิทยาลัยสตรีโคโลราโด เธอได้พบกับเจ้าจ่าแสงนักเรียนวิศวกรรมเหมืองแร่แห่งโรงเรียนเหมืองแร่โคโลราโดในงานเลี้ยงของนักศึกษานานาชาติ ทั้งคู่ได้สานสัมพันธ์จนเกิดเป็นความรักและตัดสินใจแต่งงานกัน ในปีคศ 1953 ที่เมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโด หลังจากที่ทั้งคู่สำเร็จการศึกษา อิงเกได้เดินทางไปใช้ชีวิตคู่ที่บ้านเกิดของสามีที่รัฐฉาน ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบสูงทางตะวันออกเฉียงเหนือของพม่า อิงเกไม่รู้เลยว่าวิศวกรเหมืองแร่ผู้เป็นสามีของเธอ คือเจ้าฟ้าไทยใหญ่ ผู้ครองเมืองสีป้อแห่งรัฐฉาน เช่นเดียวกับผองเพื่อนนักศึกษาคนอื่นๆ ยกเว้นคณบดีที่เจ้าใจแสงศึกษาอยู่เท่านั้นที่รู้ความจริง และปกปิดเป็นความลับมาโดยตลอด อิงเกกล่าวในหนังสือชีวประวัติของเธอว่า เธอทราบความจริงทั้งหมดเมื่อเรือที่ทั้งคู่โดยสารเข้าเทียบท่าที่กรุงย่างกุ้ง เธอได้รับการต้อนรับและปรนนิบัติราวกับเจ้าหญิง โดยชาวสีป้อที่อาศัยในกรุงย่างกุ้ง ที่มารับเจ้าฟ้าของตนและเจ้าจ่าแสงได้สารภาพความจริงทั้งหมดกับเธอ เหตุการณ์ในวันนั้นได้ทำให้หญิงสาวจากยุโรปอย่างอิงเกกลายเป็นเจ้าหญิง โดยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นภาษาไทยใหญ่ว่า สุจันทรี หลังจากที่ทั้งคู่กลับไปยังเมืองสีป้อ อิงเกได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้านางสุจันทรี มหาเทวีแห่งเมืองสีป้ออย่างเป็นทางการ เจ้านางสุจันทรีที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการแพทย์และสาธารณสุข ทั้งคู่มีพระธิดาด้วยกันสองพระองค์คือเจ้าเกนรีและเจ้าไมรี แต่แล้วชีวิตคู่อันหวานชื่นของทั้งสองก็สิ้นสุดลง เมื่อนายพลเนวินได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากอูนุนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น เปลี่ยนพม่าให้กลายเป็นรัฐเผด็จการทหารในปีคศ 1962 นายพลเนวินได้ฉีกสนธิสัญญาปางหลง ซึ่งเป็นข้อตกลงระหว่างรัฐบาลพม่ากับรัฐชนกลุ่มน้อยอื่นๆ ที่ร่างขึ้นตั้งแต่พม่าได้รับเอกราชจากอังกฤษหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเปิดโอกาสให้รัฐต่างๆ สามารถแยกตัวเป็นอิสระได้ในระยะเวลา 10 ปี นอกจากนี้รัฐบาลทหารได้กวาดล้างและลอบสังหารผู้นำทางการเมืองเป็นจำนวนมาก เจ้าจ่าแสง ซึ่งดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาแห่งชาติพม่า ถูกจับกุมที่เมืองตองยีและหายสาบสูญมาจนถึงปัจจุบัน จนได้ชื่อว่าเป็นเจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อองค์สุดท้าย ด้านเจ้านางสุจันทรีก็ถูกกักขังอยู่ในตำหนักตะวันออกของเมืองสีป้อนานนับปี จนได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังกรุงย่างกุ้ง หลังจากนั้นได้อพยพกลับบ้านเกิดพร้อมกับลูกสาวทั้งสอง ด้วยความช่วยเหลือของเอกอัครราชทูตออสเตรียประจำกรุงย่างกุ้ง อิงเก หรือเจ้านางสุจันทรี ได้ย้ายไปพำนักอยู่ที่โคโลราโด สหรัฐอเมริกากับลูกสาวทั้งสองตั้งแต่ปีค.ศ. 1966 และแต่งงานอีกครั้งกับเท็ดซาเจน ในอีก2 ปีต่อมา อิงเกทำงานเป็นครูจนกระทั่งเกษียณ ในปีค.ศ. 1993 ผลงานที่สำคัญของเธองานการเขียนชีวประวัติของตนเอง เมื่อครั้งเป็นมหาเทวีแห่งสีป้อ ที่มีชื่อว่า Twilight Over Burma My Life as a Shan Princess หนังสือเล่มนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยในชื่อ สิ้นแสงฉาน ซึ่งในภายหลังได้มีการนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และถูกทางการเมียนมาสั่งแบนห้ามฉายในประเทศ นอกจากนี้อิงเกและสามียังทำงานด้านสิทธิมนุษยชน ในการช่วยเหลือชนกลุ่มน้อย และผู้อพยพบริเวณชายแดนเมียนมา จนได้รับรางวัลจากองค์กรสิทธิมนุษยชนนานาชาติในปีค.ศ. 2000 ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่อิงเกและลูกสาวทั้งสองยังคงปฏิบัติเป็นประจำทุกปี คือการเขียนจดหมายไปยังรัฐบาลเมียนมาเพื่อถามถึงชีวิตของเจ้าจ่าแสงผู้สาบสูญ ในฐานะอดีตมหาเทวีและธิดาของเจ้าฟ้าสีป้อองค์สุดท้าย รายงานการเสียชีวิตของพระนางสุจันทรีมหาเทวีสีป้อ ซึ่งเป็นมหาเทวีองค์สุดท้ายแห่งเมืองสีป้อรัชฉานประเทศพม่า โดยอ้างอิงจากฉานนิว ว่าพระนางสุจันทรีชายาของเจ้าจ่าแสงเจ้าฟ้าแห่งเมืองสีป้อในรัฐฉาน ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ที่บ้านพักในสหรัฐอเมริกาสิริอายุ 91 ปี และนี่คือเรื่องราวของอิงเกมหาเทวีแห่งรัฐฉาน หากเพื่อนๆชอบคลิปที่สนุกและมีสาระช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปให้ถึง 100,000 Subscribe ด้วยนะครับ
เฮือน สตอรี่ ช่องนี้มีสาระ